สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็ไปถ่ายคลิป แล้วก็ไปซื้อเห็ดมาพร้อม อันนี้คือหาในในในถาด หาในกะละมัง <laughs> ไม่ได้ไปซื้อในตลาด ไปซื้อน้ำอันกระเจ้าไปหา อันนี้ผักที่จะเตรียมแกง แกงใส่ผักอีเลิศ ผักนางเลิศ แล้วก็ที่ย่องใส่ยานางพร้อม เอายานางมาย่องใส่ เพราะว่าแกงเห็ดอย่างกระยาย่องใส่ยานางนะมันจะแซ่บ แกงเห็ดดินเห็ดดอนเห็ดขาวเห็ด ไม่หยังก็เห็ดทุกเห็ดนะแกงใส่ยานางมันสิแซ่บนะ อันนี้ก็กำลังจะล้าง ล้างก็จะเตรียมแกง จะเอาไปต้มก่อนค่ะ เห็ด เห็ดอันนี้ต้องต้มก่อน คือเห็ดเข่า เห็ดเพิ่งเข่า เห็ดเพิ่งซาด เห็ดเพิ่งซาด เห็ดเพิ่งเข่านี่แกงเลยไม่ต้องต้ม แต่เห็ดเพิ่งซาดนี่ต้องต้มแล้วก็เอาน้ำขมออก แล้วก็เห็ดยูคากะต้ม เอาน้ำขมออก เห็ดที่เอ็นที่บ่ได้ต้มนี่มีเห็ดเพิ่งเข่า เห็ดดิน เห็ดเพาะ แต่ทีนี้ก็ต้องเอาเข่าใส่ ถ้าเอาเข่าใส่มันเป็นสี สีเขียวๆม่วงๆนี่มัน มันสิพิษ มันสิเบื่อเพิ่นว่า ถ้าเอาเข่าใส่มันเป็นสีขาวมันจะบ่เบื่อ อันนี้คือเห็ดทั้งหลายทั้งแล บางเห็ดก็เบื่อเลยค่ะ กินแล้วก็นอนเสียร้อย ต้องเอาดินถม ดินดูดเพราะว่ามันจังเศร้า อันนี้คือขั้นตอนเห็ดค่ะ ขั้นตอนการแกงเห็ด เพิ่นว่าเอาเชื้อมันมาเอ็ด เอาเชื้อมันไปเอ็ด เชื้อเห็ดนะ เอาเชื้อมันไป ไป ไปป่น ไปป่น ไปปั่น เชื้อเห็ด ปั่นเชื้อเห็ดไว้ เอาไปป่นแล้วก็เอาไปปั่น ทำเชื้อเห็ด เพาะเอง ปลูกเอง ขายเอง กินเอง เถา ดอกเถามันจะแซ่บเลย จะแซ่บกว่าดอกนม ดอกนมมันจะแข็งตะปอดแล้วมันจะบ่นัว แต่ดอกเถามันจะนัว ดอกรุ่นนี้มันจะนัว โอ้เถาแล้วได้นี่ ใบไปเบามา <laughs> ใบไปใบมาเถาคามือละ <laughs> เถาคามือแล้วคุณ ช่วงนี้มันก็ออก ออกหลายแน่ อีกจังหน่อยก็ฝนตกเร่ง ฝนตกหยัง น้ำท่วม น้ำหยังก็เอาบ่ได้เลย จังหน่อยน้ำขึ้น น้ำท่วมแล้วก็เอาบ่ได้ ช่วงนี้ก็ได้กินแน่แล้ว หา <laughs> หาเห็ดอยู่ในกระตากับอยู่ในถาดนี่ โอ้ยฉันเพื่อสิได้ฉันเพื่อสิเห็นฉัน เพื่อสิเจอ หาหน่อไม้จะเห็นเห็ดฉันก็ใครอยู่นะ ไปถ่ายคลิปก็ได้เห็ดพอมาแกง <laughs> เห็ดกระเฒ่าเฒ่า เอามาบางหันหันหนุ่มอยู่บัดนี้เฒ่าล่ะ คนไปหากระเฒ่า เว้าให้เมียว่าเฒ่าแล้วจะเอาไปเสือเห็ดว่าซั่น เฒ่าให้เมียเมียบ่ได้เฒ่าเด้ค่ะว่าเมียเฒ่า บัดนี้ผู้ไปซื้อก็เฒ่าคือกันบัดนี้ มีแต่ความเฒ่าเห็ดก็ดี เห็ดก็เฒ่าคนก็เฒ่า ผัก ผักอีเลิศผักนางเลิศ ผักนางเลิศ อันเฮ็ดกะเฒ่าคนไปหากะเฒ่าว่าซั่น อันนี้ว่าโอ้บ่ให้กำลังใจกันจักเม็ดเนาะซั่น
คนไปซื้อแห้งเฒ่า <laughs>
คนไปซื้อไปแห้งเฒ่าไป เจ็บเอวล้างเห็ดก็เจ็บเอว ผู้ไปซื้อก็ดี ของผัก สะออนผักอันนี้แหละ ผักอีเลิศนางเลิศ สะออนผักนางเลิศ สะออนผักนางเลิศ เอามาแกงใส่ผักนางเลิศ ใบชะพูภาคเหนือเขาเอิ้นใบชะพู ต้มกินแก้อัน ไขมัน ผู้ใดบ่มีไขมันก็โชคดีไปผู้ใดมีไขมันก็เดี๋ยวไขมันอุดตันในเส้นเลือดอีกโอ้ ความดันอีก ถ้ามีไขมันในเส้นเลือดจะ จะเป็นความดัน เพราะว่ามันไปใส่บ่ได้มันก็ดันเลยเนาะ ดันไปดันมาก็ดันทุรังเลย <laughs> ดันทุรังขึ้นสมอง เลือดตีบเส้นเลือดตีบในสมองอย่างนี้จะเป็นดันทุรังแล้ว กินมันหลายกะ เป็นไขมัน กินเห็ด เห็ด เห็ดก็มีหลายเห็ดเลย เห็ดที่มันเป็นอัน เป็นคือวงเดือนแล้วก็มันเป็นอัน อ่อนๆนิ่มๆค่ะอันนั้นมันสิกินบ่ได้เด้เห็ดอัน มันสิเป็นเห็ดผีเบื่อ เห็ดที่ในกองขี้ควายอ่ะ จะเห็นเห็ดผีเบื่อ เจ้าเคยกินอยู่บ่อันไม่หยังที่อยู่ในกองขี้ควายอ่ะ ไม่หยังเขาเอิ้นหยัง
จุจี
บ่แม่นจุจี
เฮ็ดขี้ควาย
เห็ดขี้ควายบ่แม่นไม่หยัง
จักแล้
เป็นตัวนะเป็นอัน เขาเอิ้นหยังที่มีเป็นควายดอนขี่แล้วมันเป็นอัน เป็นก้อนกลมๆอะนะ ไม่หยัง
บ่จัก
ก็เอิ้นมาหยังนะ ลืมแล้ว
ว่าปาดก็ยังบ่อยากเข้านะ <laughs> เฒ่าหาย
เฒ่าหลายปาดบ่จะเข้าติ
เอ้อ
เฒ่าเกินบ่
อืมปาดลำมันบ่บ่อยากเข้า
เอาบ่จะเข้าพุ่นน่ะเฒ่าเฒ่าพุ่นน่ะ แม้เฒ่าเหลือเกินเฒ่าเฒ่า ทำไมเฒ่า <laughs> อย่างนี้ <laughs> คนเฒ่าก็สิเป็นแบบนี้แหละเนาะ อายุอาญะ อายุอาเยะสิเนาะ <laughs> คนเฒ่าเลย
เสียงผู้ใด
ฮะ ก็อยู่ไส ผู้ใดอยู่เลยผู้ใด สุริยานาโคเขาบ่
ไม่เป็นไรกล้วยลูก
บ่ไล่ควายบ่คือมีฮอดเสียง เฒ่า เฒ่าเกิน
เขาก็ปล่อยบ่เบิ่งนะปล่อยก็ได้
เฒ่า อันน่ะ จักมากินบักเผ็ด แห้งเหี่ยวแห้งฮดแดดแห้งฮดเมื่อยดิ
อืม
มากินบักเผ็ด ควายมันอันบุเลยเด้มันไปเลยเด้ หาใหญ่เลยเด้ควาย เฒ่าติ เฒ่า เฒ่าแล้วเฒ่าเลยบ่ <laughs> บ่มีหนุ่มเด้ เฒ่าแล้วก็เฒ่าเลย สิหล่นไปคืออันเฮ็ดนี่นะ เฒ่าแล้วเฒ่าเลย
เมียนห้องถูห้อง
เนี่ย
อันยาเฮ็ดตุ
ได้หลายอยู่เนาะได้หลายอยู่ทางเฒ่าเฒ่า
โอ้ยยุบ
มีแต่เฮ็ดเฒ่าเฒ่าเดี๋ยวมันก็ยุบ
เดี๋ยวมันก็ยุบ ต้ม อืม
มันก็เหลือ
ต้มก็ยุบเอาย่อ
อยู่ประมาณถ้วย
ได้ดอกถ้วย
ถ้วยปลาย
อืม
เฮาบ่อยากเข้าแล้วที่มันหยาบดิ
อืม
<laughs> สะออนผักอันนี้งามหลาย
อืม
นี่สะออนผักอันนี้งามหลายก็เลย แกงใส่เห็ดเพาะแห้งคัก แกงเห็ดเพาะ แกงเห็ดเพาะใส่น้ำออเจาะ มันนี่ใส่ผักอีเลิศบัดนี้ ไปหายามใดหาบ่ได้หลายคือเพิ่นเด้เขาเจ้าหาได้หลายหลาย
พอไปซับเอาหน่อไม้เมื่อวานนี่โอ้ยมันขนาดนะ
อยู่ไส
นี่นะก่อน เป็นสิบหน่อ
เอามาเอเอามาเอเบิดแล้วบ่
อันเด้อคนหนึ่งว่าเป็น
น้องแม่ น้องแม่อาร์ตหา
อ่าได้สี่ถุง
เด้
อืม
อืม
ยังยังอันขึ้นไม้ปูรูอีกประมาณสิบหน่อพุ่นน่ะ
เด้
พอหดน้ำเมื่อเช้า
โอ้ยฝนตกเนาะ ฝนตกมันขึ้นเนาะ
หดน้ำเมื่อเช้านี่พอกระสาดใส่ มันคันมาสุ่มแห้งสิออกดี
โอ้ยกระเซินสิไปอันหาเห็ดหาหน่อไม้เนาะขนาดนั่งอยู่ก็ยังเจ็บเอว เป็นโรคเจ็บเอว เจ็บเอวยังเก็บเพก เก็บบังเพชรเตี้ยบ่ฮะ
กระเซินเย็นมาพริก
เป็นไตบ่
กระเซินคือมาพริกงามคือขาวเนาะพอแห้งอัมพาต
พริกงามคือเขาหั่นติ
อืมขนาดบ่งามก็ยังเก็บบ่หวาดบ่ไหวแล้ว
เออกระเสือสิงามเขาหาเก็บเบิดสามปีตลอดเด้
อืม
บักเพชรเทือนที่มันสูงๆน่ะเก็บสามปีว่าซั่น
เสียดายต้นใหญ่มาตายซ้ำนะ
บ่
เออต้นความมันใหญ่มันงาม
ย้ายมาไสล่ะ
ใหญ่แต่ข้างล่างขึ้นมาปลูก
ตายบ่
ตาย
ย้ายจากต้นแล้ว
ง่ายต้นเดียวง่ายมาพริกเครือนะ
โอ้เพชรเครือฮะ
อืม ง่ายขึ้นมาตายซ้ำ เป็นน้ำใส่ปุ๋ยบ่
เอ้ย แม่หั้นละใส่ปุ๋ยหลายตายซ้ำเด้ ให้มันงามหลายตายซ้ำ
กล้วยของเขา
ตายคามือ
กล้วยกล้วยฮักหัว
ตายคามือนั่นล่ะเฮ็ดโอเฮ็ด โอเฮ็ด ใส่ปุ๋ย
มีคนมาถามหากล้วยอยู่อ่ะ
เฒ่า เฒ่าเฒ่าบายหลายจนเฒ่า จับไปจับมาแล้วเฒ่าคามือเลยเฮ็ดก็ดี <laughs> เฒ่าเฒ่า บายไปบายมา
อย่าท้องแพงแท้สิ แต่ก่อนมันมีใบ
เอาใบมะขามมาใส่
ตาย
ส้มอำลำ แกงเห็ดผึ่งทามใส่ใบมะขาม ใส่ผักส้มป่อยก็ได้คือกันบ่ลืมเก็บ ว่าจะเก็บเอาแล้วลืม เป็นหยัง คือบ่เบิ่งแท้
ได้ยินแต่เห็นคนคุยกันอยู่ภาคเหนือ กล้วยขาม
ควายข้ามมาบ่เห็นบ่
คิดว่ามันคิดว่ามันสิบ่ขาม
เออ
ที่เอ็ดหัวอ้อมหมู มีเงินอยู่จกคองบ่มีเงินอยู่ จกคองได้เอาไป
มาหยัง
ยามน้ำแกงแห้งมันสูบเอาไป
ขุดขุดเป็นอันเป็นสระ แล้วก็เอาไม้ไปลงเลยน้ำแกงขึ้นมาปลามันก็มาเซา น้ำแกงแห้งก็มีปลาแหละ เอาปลาในหลุมสระ น้ำยานางอันนี้ แกงอัน มาสร้างแกงหน่อไม้ติ
อ้อมขี้เหล็ก
อ้อมขี้เหล็กน้ำยานาง
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก แกงใส่หนังเค็มบ่
ใส่กระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนหมู
เออ
กระดูกหมูอ่อน
เขาขายสี่สิบบาทครับ
อืม
เออมันผสม
พงใส่ตาได้นี่
มันผสมกัน
ยายคิดใจยายอีกแล้ว
เดี๋ยวมันพงใส่ตาอยู่แล้วเนี่ยโอ้
<laughs> โอ้ยราคานี่เลยยาย
อืม
ได้ตัวไว้วันนี้
เออ
กัน
เออแมน ยังไม่ได้ไป ต้มน้ำยานาง ใส่ข้าวเบื่อ เป็นหยังคือเอิ้นข้าวเบื่อ ข้าวมาข้าวแช่ ข้าวแช่ข้าวมา น้ำยานาง แกงใส่อัน แก้ขม แกงหน่อไม้ก็ใส่น้ำยานาง แกงเห็ดก็ใส่น้ำยานาง มันจะแซ่บ
อ้าว ต้องได้ไปอยู่ดี
หม้อน้อย เดี๋ยวมันเหี่ย <laughs> หม้อเล็กหม้อเล็ก เอามาต้มมาใส่น้ำยานางก่อน ต้มใส่น้ำยานาง แป๊บ รอให้มันเดือดก่อน ข้าวเบื่อก็สุกละ คนข้าวเบื่อก็สุกละ ให้น้ำยานางสุก น้ำยานางน้ำข้าวเบื่อสุก น้ำยานาง เขียวอมทอม น้ำยานาง พดหลายจนน้ำแห้ง แล้วเอาน้ำใส่ใหม่เลย มันหลายโพด น้ำจนแห้ง เห็ด เห็ดกิโลครึ่ง น้ำหน่อย น้ำแห้ง พดแล้วพดแล้ว พดบอกบอกแล้ว อันนี้น้ำยานาง น้ำยานางจะเป็นฟองนะ แต่ก็ทำให้ไม่ให้ขม น้ำยานางนี่ จะเอ็ดแกงหน่อไม้ก็บ่ให้ขมเนาะ มันจะต้านขมได้ อันนี้เห็ดเผิ่งทามก็ขมก็ต้านขมได้ ล้นเลยหม้อละ
มันเสียหมอนะหมอนั่นมาค่าขี้เล็ก
หลายบ่
หึ
หม้อ หม้อน้อยได้เปลี่ยนหม้อ
หมอน้อยพูด
น้อยเกินติ มันจะล้นผักยังไม่ใส่เลย จะล้นหม้อแล้ว ใบมะขาม ผักส้มปล่อย
ผักติ้ว
ผักติ้ว ผักติ้วจักเส้นก็
ผักติ้วยอดนี่
ย้อน <laughs> ผักติ้วได้ย้อนหนึ่ง มันบ่พงอ่ะ
อืมคักขนาด
อืม คักขนาดนี้ เต็มหม้อเลย มื้อนี้มีแต่อัน มีแต่แนวกินติอ่อมขี้เหล็ก มีแต่อาหารพื้นบ้าน
ยังแกงหน่อไม้ได้เลยลูกสาวอยากกินแกงหน่อไม้
พื้นบ้าน อาหารพื้นบ้าน อาหารป่า อาหารป่า อ่อมขี้เหล็กอาหารป่า แกงหน่อไม้กับอาหารป่า
คักขนาด
คักขนาดนี้ โอ้ เตรียมสดเตรียมแซ่บเลย กินมันหอมหอม หอมผักอีเลิศ หอมผักอีเลิศ โอเคแล้วบ่บัดนี้
เดี๋ยว
แซ่บบัดนี้ติ อันนี้คือแกงเห็ด แกงเห็ด เห็ดหยัง
เห็ดผึ่ง
เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่ง ทาม ผึ่งยังบ่พอยังทามอีก <laughs> เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่ง แกงเห็ดผึ่ง มื้ออื่นจังว่ากันหน่อไม้ค่ะ มื้อนี้มันหลายอย่างละ อ้อมขี้เหล็กแล้วผัดยังมาอันแกงเห็ดอีก เช้าเที่ยง <laughs> ยามมื้อแลงอีกได้บัดนี้ดิ ให้ส้มมันออก อำลำซะก่อนบ่ สดน้ำอำลำ น้ำ น้ำส้มอำลำ ในขั้นตอนนี้ก็จะได้สดแล้วบัดนี้แซ่บ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว จะได้ พากันชิมแล้วบัดนี้ เชลชวนชิมแล้วบัดนี้ มาเลยค่ะ
ล้างเห็ดเล็บมือก็ดำติดลิด
คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า